สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ถึงเวลาเย็นแล้วครับ วันนี้พ่อบ้านเข้าครัวก็จะมาทำอาหารเย็นครับ อาหารวันนี้เราก็ได้รับขอบคุณจากซีเล็คครับ เป็นทูน่าผัด ทูน่าผัดพริกครับ ขั้นแรกก็ติดแก๊สก่อนนะครับ ก็ทำง่ายๆครับ อาหารมื้อเย็น เราก็แกะทูน่าก่อนนะครับ โอ้ทำยากนิดนึงครับ เพราะว่าทำมือเดียวเลย ขออนุญาตวางก่อนครับ โอเค แล้วก็ใส่กระทะครับ ใส่กระทะแบบนี้หอมแล้วครับ ใส่กระทะไปเรียบร้อยนะครับ พอใส่กระทะเสร็จเราก็ใส่ใบกะเพราที่เราเตรียมไว้ครับ นี่เขาเรียกว่าเพิ่มกะเพราเข้าไปครับแล้วก็คลุกครับ คลุกเข้าคลุกคลุกนะครับมื้อเย็นๆครับว่างๆก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ลองทำเป็นอาหารมื้อเย็นดูครับ นี่โอ้โหน่ากินแล้วครับนะครับน่ากินมากเลยครับนี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ทูน่ากะเพราครับซีเล็คทูน่านะครับ โอเค เรียบร้อย <coughs> โอ้ยนี่ครับน่าเสร็จแล้วครับหน้าตาเป็นยังไงครับน่ากินจริงๆครับเราก็มีอีกเมนูหนึ่งครับ เป็ดพะโล้ครับ อันนี้ก็เป็ดชิ้นเบ้งๆเลยครับน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย โอเคครับ มื้อเย็นอย่าลืมหาอะไรทานกันนะครับ